ส่วนแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งที่ก็ต้องใช้ความอดทนรอคอยกันนะครับและปีหนึ่งก็จะมีให้ชมแค่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็คือการไปชมบูงอเกะมอหรือว่าดอกบัวผุดนะครับเป็นบุปผาแห่งผืนป่าจังหวัดยะลาตอนนี้เริ่มบานแล้วนะครับแล้วก็พร้อมจะผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่อด้วย เส้นทางการไปชมดอกบัวผุดก็ถือว่าเดินไม่ยากแล้วก็ไม่ไกลจนเกินไปคุณผู้ชมประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับค่อยๆลัดเลาะไปตามป่าร่มรื่นในป่าบ้านนากอตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับเพื่อไปชมดอกบัวผุดหรือว่าปูงอเกะมอเป็นชื่อภาษามลายูถิ่นนะครับมันเป็นกาฝากชนิดหนึ่งคุณผู้ชมโตในป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เจอในป่าเขตร้อนชื้นของภาคใต้ เมื่อไปถึงนะครับจะเจอจุดที่ดอกบัวผุดบานอยู่สองจุดนะครับแต่ละจุดเนี่ยยังมีดอกตูมแล้วก็ดอกเล็กๆที่กำลังจะทยอยบานอีกหลายดอกนะครับดอกบัวผุดที่บานเต็มที่แล้วในจุดที่เจอครั้งนี้ครับวัดขนาดได้รอบวงของดอกตั้ง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรถือว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับ จะเลื้อยลงดินด้วยน้ำหนักของดอกเมื่อดอกโตแล้วก็บานจึงดูเหมือนกับว่าดอกบัวเนี่ยผุดขึ้นมาจากดินนะครับ ลักษณะเด่นก็คือจะมีดอกใหญ่ออกเป็นดอกเดียวองค์ประกอบของดอกจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับภายนอกสุดเนี่ยเรียกว่ากลีบดอกลักษณะอวบน้ำสีแดงเข้มจำนวนห้านะครับถัดมาก็คือกำบังดอกสีแดงเป็นส่วนที่ล้อมรอบใจกลางดอกเอาไว้แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือจานกลางดอกแล้วก็หนามมีแผ่นแบนคล้ายกับจานสีแดงสดนะครับแล้วมีปุ่มคล้ายหนามขึ้นอยู่ตรงกลางหนามจะทำหน้าที่กระจายความร้อนแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นออกมาครับโดยมีกำบังดอกเนี่ยช่วยทำให้กลิ่นเหม็นเน่าภายในนั้นไม่ฟุ้งกระจายไปไกลเพื่อล่อแมลงเข้ามาครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าถ้า เนื่องจากว่าความเชื่อของกลุ่มพวกเราเนี่ยรู้ว่าบัวผุดไม่ใช่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวในผืนป่าฮาลายังมีอีกหลายจุดหลายที่ในผืนป่าฮาลาเราก็สามารถหาที่อื่นมาได้ซึ่งมันไม่ใช่จุดนี้ซึ่งจุดนี้เราขอ ขอ ชาวบ้านว่าช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ดีกว่าเพื่อไว้เป็นวิทยาทานไว้เป็นที่ศึกษาของชุมชนหรือว่าของเยาวชนนักเรียนต่อ
ตอนนี้ก็ก็ผมได้คุยกับ เยาวชนในหมู่บ้านแล้วก็ ทีม ผู้นำหมู่บ้านคุยกันเรื่องพัฒนาอนุรักษ์ของดีของเรา เลยคุยกับเยาวชนว่าจะตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มอนุรักษ์ของบ้านนากอเพื่อดูแลสิ่งดีของเรา ไม่ให้ไม่ให้ หาย จากหมู่บ้านเพราะว่าที่นี่ที่เดียวที่หาดูได้ง่าย
ดอกบัวผุดถ้าบานแล้วเนี่ยจะอยู่ได้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับหรือว่าบางดอกเต็มที่ก็ ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นจะเหี่ยวเฉาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เน่าเปื่อยหลุดออกจากลำต้นไปครับแม้ในผืนป่าแห่งนี้จะมีดอกบัวผุดหลายที่แต่ว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะอยู่ในป่าลึกเดินทางยากนะครับก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่หาดูยากมีเพียงจุดนี้แหละครับที่ถือว่าเดินเท้าไม่ไกลเหมาะกับการมาเที่ยวชมนะครับ บัวผุดถือว่าเป็นพืชที่เปราะบางแล้วก็เสี่ยงจะสูญพันธุ์แล้วก็มีความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ว่าเขาจะนำดอกที่ยังตูมอยู่คุณผู้ชมเอาไปต้มน้ำให้หญิงที่มีครรภ์เนี่ยดื่มเข้าไปแล้วก็จะช่วยให้คลอดลูกได้ง่ายด้วยก็เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เองก็ต้องทำความเข้าใจกันให้ช่วยกันอนุรักษ์ดอกบัวผุดไปด้วยครับ